จะเก็บไว้ที่นี่แหละ
แล้วแล้วแล้วส้มตำใครตำเนี่ย
ส้มตำก็ร้านวิลาวัน ป้าแตน
กินข้าวกินตำมะฮุง
ตำมะละกอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เหลืออยู่หนึ่งถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ลุงพันธุ์เอาภาชนะมาใส่เนี่ย
ก็เลยบอกว่าขอหน่อยเพราะว่าถ้วยชามเรามันหาย
กาบหมาก
เอาแบบนี้แหละ
แม่นบ่
อันอันนั้นมะพร้าวนะคุณป้า
ไอ้
พอดีไปเห็น
มองมองพวกมะพร้าว
ครับเนี่ย
เอาติดรถไว้
ผมก็เลยว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะเอาไว้กระถิ่มซื้อเห็น
สร้างว่าประโยชน์จากการขนาดเนาะ
ครับ
ตักแสบบ่แสบมันคือยังเต็มเรือคือเก่าอยู่สะ ฮะ
ทำป้าคำใส่
คือยังเต็มเรือคือเก่าอยู่ มันเป็นน้ำเรือบ่แสบหรือเป็นน้ำเศษ
มันหลาย
มันกินหลายอัน
มันกินหลายอันโพด
โอ้ตำมะฮุงก็แซ่บนะ
อุดมสมบูรณ์มานี่เพิ่นอึดเพิ่นอยากกันเลยเอาให้เพิ่นกินเพิ่นก็ว่ากินได้
แม่แม่รับน้องใหม่
โอ้ยทั้งคืนทั้งร้องงานดีเนาะผมมีวงเปียวเลย
มาไปเลยมาส่งมาส่งมันเน่าเน่าเน่าเจ้า เสียมันมาไปกับลุงโอ้ยอยากไปหน้าเด้เพิ่นว่า บ่ได้น้ำเขาเนาะ ไปกับลุง
ครับ ขอบคุณนะ
กำลังข้าม
เอาทีไรลุงพันไงหลังทุกที
ส้มตำตำเองซื้อซื้อ
ตามร้าน
เดี๋ยวไปเจอก่อน
ร้านอะไรนะพี่ละวันซื้อ
ก็ดูแล้วเหมือนจะเหมือนเดิมอยู่ทั้งหลาย
เตี๋ยวเรือ
ถ้าติงโคงบน
เรือลุงพันธุ์ขนาดแท้
แทนที่จะติงโบ
ของแท้ได้แซ่บผมได้
อะไรใจปะ
มาพร้อมหมดเลยมา
พกติดรถมาไปเอาถ้วยชาร์ปออกมาดูสิโอ้โห
อืม
ไม่มีใครเหมือนน่ะ
ตามกับพี่
อีบอยยังกินแล้วบ่
ก็ตำมาโรย
พอกินอิ่มแล้วเรียบร้อย
บุญดมนงนี่
พ่อกินข้าว
ลุงวางนี่แกะกระดุม
ใบเซิร์
แล้วก็ไปยืนเดินแล้วก็กินอีกแล้วก็
เออเอาไว้กินตอน
ก็จะมาโรย
ตอนบ่ายอีกน่ะนะ
ลุงวางกินแล้วยัง
โอ้กินจนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วทีม
ท้องอืดแล้ว
ทีมช่างเรา ช่างหว่าง
กินจนปวดกระดุมออก
ไม่ได้
ฮะ
ลุงลุงลุงช่างไม่ให้เรียกลุงหว่างเป็นช่าง
เป็นเรื่องเป็นอะไร
ลุงหว่างเฉยๆเพราะว่าไม่ผ่านไม่ผ่านเกณฑ์การเป็นช่าง
เฉย
ไม่แกชอบเป็น
เอาเรียกเฉยๆเหรอ
เรียกรออะไร
ได้อยู่ก็เป็นช่างได้อยู่
ประเมินงานเหรอ
ช่างอะไรปะ
ช่างมันเถอะ
เออ
ใครจะทำอะไรก็ช่างมันเถอะนอนอยู่ในห้อง ใครจะทำอะไรก็ช่างมันเถอะ
อะไรเนี่ยอันนี้ไปทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ตักน้ำ
เอาไว้ตักน้
เออ
แทนที่ลุง
แปลกมากแกออกมาได้ไงวันเนี้ย
แทนที่ลุงช่างจะพูดนะ
ออกมาเขาจะทำงาน
กับเป็นป้าสวนผักพูด
เขาจะให้ไปอยู่กับบ่าวมืดบ่าวนุนะลุงหว่าง
เขาเขาจะทำงานก็เลยออกมา
มึงก็ว่ามันมาจากสายเลือดเดียวกันเลย
วันนี้ออกมาทำงาน
ำเอ้ย
เอ้า
สงสัย
ไปเรียกเจ้าก็ไม่ออกมาเลย
โอ้ออกมาเองนะนี่
คลิปนี้จะฟังอีกหนึ่งวิวได้
ได้ถ่ายลุงหวางเร็วไง
เขาจะลืมเขาจะลืมว่าลุงหวางอยู่ที่นาเป็นเดือนแล้วก็ไม่เห็นเพราะว่า
อ่าค่อยก็สอนแล้วว่าอย่าอยู่ในห้องให้มานอน
ไม่ลุงวางคิดยังไงถึงถึงมานี่
คิดมาทำงาน
ศาลา
เอ๊ะเห็นคลิปเพื่อนๆหรือเปล่า
เอ๊ะ
เห็นคลิปเพื่อนๆหรือเปล่า
เห็น
อ่า
แม่มันจะให้ไปอยู่กับไอ้ลุงไอ้มืด
โอ้ย
คนหนีไปแล้ว
ไม่
วันวันๆอยู่นอนกินอะไรนอนกินอากาศอยู่ในห้อง
โอ้ย ไม่ไปอยู่นะ
ลูกกระเบื้องหนีไปแล้ว
เออเออแต่เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าให้พักงานไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
มาอยู่นี่ไม่ทำคลิปเจ้ากินยังไงเจ้าอยู่ยังไงเจ้ามีเงินเดือนได้ยังไง
ทำ
ต้องขยันทำคลิป
เออทำนะคลิปนะ
อืม
ทำทุกวัน
วันละกี่คลิป
เออ
วัน
เพราะพวกเจ้าไม่ไปดูเนาะ
วันนั้น
แค่อยู่ใส่
วัน
ที่ห้อง
วันนั้นปลูกต้นลำไย
ถ้า
ต้องโทรตามมาปลูกนะ
โอ้เอาใครจะรู้เนาะออกมาแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรก็เลยต้องเข้าไปอยู่แหละ
ต้องบอกย่าชีว่าให้มาถ่ายคลิป
แต่ก็ไม่เห็น
เราออกมาแล้ว เราออกมาแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย อืม
หายังอ่ะข้างหน้า
เราก็ต้องทำพร้อมกัน
เขารู้แล้วว่าจะแบ่งหน้าที่อะไรให้ลุงหว่างเฝ้าโดมทุกวัน
เออ
ข้างนอก
เออ
กัน
แทนแทนย่าอาชีเนาะ
เออเพราะว่าตรงเนี้ยหน้าที่แกเฝ้าห้องแกอย่างเดียวมันไม่เห็นอะไรเลย
เออให้ไปเฝ้าโดมเหรอ
ต้องเฝ้าโดมทุกวัน
เอ
เออ
โอ้ดีดีดี
ได้ได้พนักงาน
เอาว่าไงว่าไง
ดีดีดีได้เฝ้าโดม
เออ
เออ
ไปเฝ้าเฉยๆนะ
ไม่เพราะบางตุ๊กปุ๊กกับเอนต้องมาช่วยงานเนาะเออลุงหว่างก็ต้องไปเฝ้าโดม
เออ
แปลกใจ
แล้วพวกเจ้าก็มาทำงาน ไปไปเฝ้าโดม เออ ดีแล้ว
เอฟซีมาเห็นก่อนเลยเนาะ
เออ
สังเกตไหม
เอ๊ะเดี๋ยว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 หน้าเริ่มใสขึ้นนะเนี่ย
โอ้คนมันใจดี
อ๋อ
มันไม่ได้เจอแดดเลย
คนมันใจดี
จะได้ห้องป้า
แซวแซวกันนะคะแซวกันม้วนม้วน
โอ้ยหาครับคลิปนี้หา
ป้ายังตกใจใครลุงช่างมาตกใจขนาดไหนว่าลุงหว่างออกมาไม่ต้องพี่หลอกกันละไปเพราะว่าจะลืมว่าลุงหว่างอยู่หน้า
พอฟื้นบอกว่า
โอ้ออกออกมาทุกวันอยู่
มาแล้วตอนนี้
ออกมา
เดี๋ยวแกก็คงจะมาแกเห็นเหล็กแล้ว
ตีห้ามันมาต้นไม้ไหม
ออกมาตอนเช้าก็ออกมา
เช้าไปไหน
ไม่เช้าแค่ไหนล่ะมัน
มันแม่ไหนกินตัว
เอ้ยคิดตัวจังได
พึ่งนะพึ่งนะต้องมีอะไรแน่นอนเลย
เอ้าก็ออกมาเมื่อเช้านี้ก็ออกมาเนาะ
ตอนเช้าออกมาอยู่
เออ
ลุงฟื้น
หกโมง
หกโมงใส่หกโมงบ่หกโมงมือหกโมงอ่ะ
มามาลดน้ำอยู่
อืม
เห็นกันซ้อนกันเมื่อเช้า
เรื่องกันเมื่อเช้านี่
หกโมงป่าป้า
เพิ่งเห็นเมื่อเช้า
คอยออกมา
ก็พวกเจ้าก็พวกเจ้าบ่มาดูเนาะมันก็เลยไม่เห็นอยู่ในห้องเนาะ
ลุงหว่างมาก่อน
เออ
มาหลัง
เขา
ห้องก็เลยบ่เห็น
เออ ถ้าใครอยู่ในห้องก็ไม่เห็นลุงหว่างอยู่ข้างนอกนะ
สี่ที่ห้าเขาตื่นทุกวันเลย
โอ้ผมอยู่ตรงพีเด้อผมอยู่ตรงสวน
ฮะ
ผมอยู่ตรงสวนนี่
สวนนี่
เออ
หมู่บ้านนี้
เออวัน
ไม่ออกมาเลย
เมื่อเช้านี้
เช้าละมื้อเนี่ย
อืม
เช้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงฟื้นก็เห็นพี่แอนก็เห็น แต่ที่เหลือไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีใครดู
ไม่ใช่ไม่มีใครเห็นเจ้าออกมา ไปซบตาเจ้าไปหัวต่อจ้าเจ้า
ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีใครดู
เราเอาคลิปลุงพันธุ์กลับกลายเป็นเอาลุงหว่างเลยไหม
ลุงวางแล้ว
เปลี่ยนลุงเฉยเลยนะ
เอาลุงพันมาก่อนมาจบคลิปก่อน มาจบคลิป
ลุงพันไปแล้ว
มาได้เวลาขย่ำพอดีเลย
เดี๋ยวเอามาจบคลิปก่อน อ่ะสรุปมากี่วันเนี่ยรอบนี้มาทำอะไรยังไงวันนี้เนี่ยยังไม่รู้เหตุผลเลย
ไปไปนี่ไป
เอามามาให้ป้าสัมภาษณ์หน่อย
สรุปหน่อยมาสรุปคลิปหน่อย
เออเสื้อก็สีเดียวกันไปนั่งใกล้ๆกัน
ที่มาที่ไปยังไงวันนี้เนี่ย
อยู่คนละทีมเด้อคนละ
อืม
โอ้ยยางมายางดีเลย
เจ้ารู้ไหมพวกเราอ่ะอยู่ทีมไหน
มามาอยู่ทีมควายนี่เจ้า
บ่
เออมาอยู่ทีมควายนี่เอ้ยโอ้
ไปมายังไงเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ไปอยู่ไก่แล้ว
บ่
ขาดก็เล่าได้
โอ้
เฮ้ยมาอยู่เลยมาอยู่เลยนี่
บ่
ในโซเชียลข้างนอกเขาบอกว่า คนต่อไปจะเป็นใครออกจากนาเนี่ย
อืม
มันการันตีว่าเป็นลุงหว่างเลย ไม่ใช่ลุงพันธุ์
เออ เอาเอาโอ้ยคือว่าถือเลยจ้ะ
คนเริ่มจะขี้เกียจแล้ว
เอาแล้ว
จะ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 คนของมือไหน
โอ้ยยังไม่ได้มือ
บ่
บอกว่าขนของด้วยนะ
เออเมื่อกี้ลุงช่างบอกอะไรนะอะไรนะ ไอ้ก๊อกน้ำอะไรนะเมื่อกี้
เพิ่นบอกให้ผมไปเก็บเอาก๊อกน้ำผมสิเอามืดหั่นละผมมา
เก็บเอาน้
ลุงวางเจ้ายังไงแล้วเจ้ายังไงแล้วเนี่ย
อย่าลืมใช้บริการผมเด้อ
แม่
อย่างเด้อ
ครับ
ำคนจับประเด็นผิดไง
ครับผม
บอกว่าลุงพันธุ์เป็นรายต่อไปไม่ใช่ลุงหว่าง
เออ
ค่อยนี่บอกก่อนเพื่อนเลยบอกชัดเจนเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเดาว่าใครจะเป็นรายต่อไป
เออ
ลุงหว่างนี่คือรายต่อไปเลย
คือเบิ่งเหม็นแท้
โอ้ยคอยบอกแม่นได้
โอ้
ถ้าเจ้าขี้เกียจออกมาทำงานมึงเพื่อนเนี่ย
คือเบิ่ง
เบิ่งแม่นก็นี่
คือเบิ่งเหม็นแท้เนาะ
ไม่ใช่ใส่แค่งานก็ต้องฝืน
ได้หัวข้อแล้ว ได้หัวข้อแล้วล่ะ
ลุงวางแจ๊คผู้ชายเขาจะลืมข้าวเขาเราอยู่หน้า วันนี้อากาศมันร้อนเนี่ยออกมาเลยให้ขย้ำพอดีเลย
อากาศร้อนก็บอกม่วนๆกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ขำๆนะคะ ก็คลิปนี้
ไอ้เจ้ายังไม่จบเหรอลุงพันธุ์ยังไม่จบ
ยัง
เออจะไปต่อให้จบ
ขอบคุณค่ะ
เอาคลิปหน้าบ่
เอาคลิปหน้าบ่อ่ะลุงพันธุ์เขาเอาคลิปหน้า
อ๋อนั่นนั่นละเอาคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะของเจ้าเอาสวัสดี เออ
ขอบคุณหลายๆสบายดีพี่น้องเลย
กล้วยแก่ตัวไหนกล้วยหอม
โอ้แจ๋วเลย
มาแล้ว
เก็บได้ละมั้งป้า
เสือเสือเสือขึ้นมาขึ้นมาลุงช่างมาแล้ว วินาทีลุงช่างเจอ ลุงพันธุ์
ได้
โอ้ยไม่ใช่ใหญ่
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องวินาทีเจอกัน
ธรรมดาละ
คิดคิดไว้ไม่มีผิดเลย ว่าต้องพูดคำนี้
นั่งพูดคนดูสองหมื่นสามหมื่นก็นั่งเว้าอยู่บ้านหมดแล้ว
เออ
เออก็ว่าสั้นละ
ว่าแล้วลุงช่างต้องพูด
ทีแรกก็สองสามหมื่นอยู่เอาไปมากกับสองคนเท่านั้น
นั่งอยู่บ้านเว้าก็ยังสองหมื่นสามหมื่น
ว่างมายับอันนี้นะ
สี่หมื่นแล้วทางบ้าน
ฮะสี่หมื่นแล้วเหรอตอนนี้
เออหลังบ้านแล้วสี่หมื่นแล้วน่ะ
โอ้โห
ก็สี่หมื่นแล้วครับ
ไม่ธรรมดา
แหมแต่ตอนนี้เราสามหมื่น
ขอบคุณหลายๆครับ
สำละเลยไป
เออเอาเราได้ของขลัง
ลุงพันธุ์เจ้าก็ให้
เอาเอาของขลังมาแล้วเนี่ย
ยัง